สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับแฟนคลับขยับแต้มวันนี้ แฟนคลับมหาเก้านะครับปะทะกับสายล่อฟ้า มาครับ วันนี้สายล่อฟ้าดีกรี 1,009 นะครับ แฟนคลับมหาเก้าก็ดีกรี 1,381 ครับสูสีกันครับ กระดานที่หนึ่งเป็นยังไงมาชม แฟนคลับท่านนี้ไม่ค่อยได้มานะครับ วันนี้ยังขออุบชื่อไว้ก่อน โอ้โหนะครับกระดานที่หนึ่งนี้ ขยับขยับไป เรียกว่าไป ขวางทาง หมากฮอต ขั้นเทพ หรือว่าสายล่อฟ้านะครับได้ถึง2ตัวนะครับ คราวนี้ก็ขยับขึ้นฮอตได้ง่ายขึ้น นี่ครับ ครับก็ยังไม่เข้าครับ ถ้าเข้าแล้ว ก็จะโดนฆ่า ยังไม่เข้าอีกครับ ยังไม่เข้า นะครับมาดูนะครับ คราวนี้ ยังไงก็คงเข้าแน่นอน นี่ครับ แฟนคลับยับเข้าฮอต ยังไงก็เป็นแฟนคลับนะครับที่ดูดีกว่า กินฟรีอีกครับ แฟนคลับได้เปรียบมาก ครับเป็นการป้องกันตัวที่ดีมากนะครับแฟนคลับนะครับ คิดละเอียดมากครับสำหรับหมากฮอตขั้นเทพ ผู้ใช้นามว่าสายล่อฟ้า ไปแล้วครับ แฟนคลับเข้าฮอต2ตัวแล้ว นะครับกินตัวสำคัญ จบครับกระดานนี้ แฟนคลับขึ้นนำ 1-0 ครับ กระดานที่ 2 ต่อไปเลยครับ กระดานสุดท้าย วันนี้เล่น 2 กระดาน ไปแล้วครับ กระดานที่ 2 จะเป็นอย่างไร กระดานที่ 1 นั้น ทำแต้มได้ไม่ยากนัก สำหรับแฟนคลับครับ ขยับเข้าไปเลยครับ ทะลุทะลวงเข้าไป คิดละเอียดรอบคอบ เวลาคิดให้เวลา 1 นาทีครับ ถ้าคิดช้ากว่า 1 นาทีก็ ปรับ แพ้ได้นะครับ เพราะนั้นก็ต้องคิดยังไงก็ช้ายังไงก็อยู่ในไม่เกิน 1 นาที ก็มีสัญญาณเตือนนะครับ เดินช้ามีสัญญาณเตือน
Hmm.
อย่าให้ช้ากว่า 1 นาที
Hmm.
ละเอียดรอบคอบครับ ผู้ที่จะเป็นเซียนมาฮอตได้ก็ต้องละเอียดหน่อย บูมบามผีพราม ไม่ได้ครับ พลาดท่าเสียง่ายๆ ครับ มาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายเพลียงพล้ำก่อนนะครับ ตอนนี้ยังสูสีกันอยู่ โอ้โห อันนี้ แฟนคลับได้เปรียบครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ <coughs> ถูกบังคับ ให้กิน กินก็ฮอต ฮอต ฝ่ายตรงข้ามก็กิน โดนค่าฮอต จบเลยครับในกระดานนี้นะครับจบเกม แฟนคลับชนะ 2-0 ครับ ขอบคุณมากครับ